ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มหรือเอฟทูบูทุกคนครับสวัสดีประจำช่วงเที่ยงเที่ยงครับผมเมื่อนี้ อ่าวันที่สิบเก้านะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับมีงัวแม่ลูกมีงัวสาวน้อยนะครับมาเปิดแบ่งพ่อพี่น้องนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากงัวสาวน้อยก่อนนะครับนี่เป็นชุด ชุดงัวสาวน้อยนะครับสาวน้อยแล้วก็ อ่าสาวปีกว่านะครับอ่าผู้ใดมักร้อย เลี้ยงร้อยขุนนะครับผมงัวไทยงัวไทยบามันนะครับผมชุดนี้นะครับตัวขาวนี่นะครับผมอายุปีกว่าแล้วนะครับปีกว่า นี่ไทยเดือดแท้ครับ เบิ่งครับ ส่วนสะพายเรียบร้อยนะครับผม เอาไปคุ้นได้ครับเนื้อดีครับผมเนื้อดีแห้ง ตอนนี้ก็บ่ได้จอยนะครับ ต่อไปครับเป็นงัวลูกผสมบามันครับผมเป็นไทยบามันนะครับนี่เครื่องดำ นะครับติดโบสพร้อมครับผมลุกยับไป หน้าตาครับ ตัวนี้ประมาณเจ็ดเดือนนะครับประมาณเจ็ดเดือนสองตัวนี้นะครับยกไปตัวละห้าพันห้าร้อยบาทนะครับห้าพันห้าร้อยบาทนะครับร่วมกับหมื่นเอ็ดนะครับผมส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกนะครับเก็บเงินปลายทางครับผม ต่อไปเป็นชุดแม่ลูกนะครับชุดแม่ลูก อ่าแม่ลูกไทยกลางเฮ้านะครับส่วนสูงแม่ร้อยสามสิบสามนะครับผม อ่าแม่แรกครับนี่ เป็นตัวน้ำฝูงนะครับ ตัวน้ำฝูงลูกผูทั้งสองโคมนะครับลูกสูลูกผูทั้งขอบทั้งสองโคมผมไทยพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยนะครับท่านใดที่เอาไปเลี้ยงต่อกะ คุณต่อยาวๆครับปล่อยเลี้ยงปล่อย กินหญ้าได้เลยนะครับผมนี่ลูกเพิ่นนะครับตัวในนะครับตัวใน นี่ครับ นี่ครับ จอยหน่อยไหนลูกป่ะ ราคาบ่หนักนะครับผมไปยางตลาดนี้ราคาแพงแห้งงัวไทยกระโดนเสือของโคมหมื่นเหลี่ยวนะครับผม อ่าโคมนี่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับ อ่า ต่อไปครับเป็นแม่ลูกผูกันครับงัวลูกแรกครับผมอ่าส่วนที่นะครับโคมนี่อันนี้ลูกสองนะครับผม งัวขอเดียวกันนะครับงัวขอเดียวกัน อันนี้งัวลูกแรกครับ นี่ เพิ่นครับแม่เพิ่นเตี้ยงสีทองนะครับผมผมว่าแน่ใจครับทองลามออกนะครับผมอันนี้เอาไปรุ่นทองเอาทั้งสองแม่นะครับผมงัวฝูงนะครับ งัวฝูง คันทับก็อาจจะทับพร้อมกันนะครับพอลูกลูกกับอายุไล่เลี่ยกันนะครับผม นี่ครับเบิ่ง เนื้อหนังดีนะครับผมบจอยแห้งนะครับงัวแม่นี่บจอยครับ ลูกตัวผูนะครับ ตรงลูกไทยแน่ครับผมเนี่ยใช่ครับ นี่ครับผม อ่าครบนี่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับกรณีแยกนะครับแต่ขันยกไปนะครับยกไปผมเอาน้ำสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ สองหมื่นห้าพันบาทครับรวมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแหลกเก็บเงินปลายทางครับผมอ่าผู้ใดมักแม่ลูกหรือมักสาวหน่อยนะครับหรืออยากได้ไปตั้งคอกครับไหมนะครับผมเอาหมดหนีเลยนะครับ สองหมื่นหาผมเอาน้ำสามหมื่นหานะครับง้อหกตัวนะครับผม อ่าสามหมื่นห้าพันบาทนะครับรวมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกครับ ง้อหกตัวนะครับตัวแม่ซี่ตัวผู้สองนะครับผมอยากได้เบิร์ดก็ได้นะครับผม อ่ามันจังบ่เสียค่ารถหลายเรานะครับต้นทุนต่อโตก็ได้ถือลงครับผม นะครับ มาทำการโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับพิกัดขอคุมตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ขออภัยนะครับมื้อนี้เสียงบ่ค่อยเต็มที่บันไดนะครับผม เดินทางมาแตะไกล เมื่อมือเมื่อคืนครับ ช่วงนี้ไหลทรงง่วยความพี่น้องนะครับผม อ่ามักชุดใดนะครับ ชุดน้อยนะครับหาพันอ่าชุดน้อยตกตัวละหาพันหานะครับหมื่นเอ็ดครับรวมส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกนะครับ ชุดแม่ลูกนะครับ <coughs> สองหมื่นหาครับผมรวมส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกครับยกไปนะครับสามหมื่นห้าพันบาทครับผม รวมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับผมเก็บเงินปลายทางครับบ่ต้องยานบ่ได้งัวนะครับบ่ต้องเสียมัดจำก้อนแม้แต่บาทเดียวครับงัวถึงมือทันแล้วลงรถแล้วคอยได้จกเงินจ่ายนะครับ มาทำการโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าครับสำหรับวันนี้ฝากไว้สำนีกับสวัสดีครับ